ห็ดอะไรอ่ะ แล้วมันกินได้ไหมอ่ะ สวัสดียามสายค่ะ เข้าป่าหาเห็ดกันนะคะ ก็เสียงยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆ แต่ก็ใกล้หายแล้วล่ะ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เสียงยังแหบอยู่เนาะ แต่ก็ไม่อยากอยู่นิ่งๆนะคะ ถ้าเราสมมันจะ มันจะสมไปเรื่อยๆแล้วเป็นไข้เนาะ โอ้ยแม่ โอ้ยแม่ตกหลุมเลย เลยเข้าป่าหาเห็ด ไม่รู้มีหรือเปล่านะ ไม่มาตั้งหลายวันเลย ไม่มาสี่ห้าวันได้ละมั้งใช่ไหม เดี๋ยวมาดูก่อน อาจจะมีหรืออาจจะไม่มีเนาะ เดี๋ยวหาไปด้วยกันค่ะ อ้าว เจอแล้วค่ะ หนึ่งดอกค่ะ ดอกแรกแหกมานะคะ เฮ้ย ยังเจอ ยังเจอ อันนี้คือ ดอกที่สองนะคะ อันนี้คือดงเห็ดลมหรือว่าเห็ดไข่นะจ๊ะ ดอกงามงามนะจ๊ะ ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงเช้านะจ๊ะ โอ้ เหี้ยกระล่างง่างนี่ มันจะดีป่ะเนาะ มันก็แข็งอยู่นะเพื่อนๆ แต่ว่าเป็นเชื้อดีกว่าเนาะ เลอะเบล่าเลยค่ะ แต่ถ้าเราไปอ่ะ ถ้าเราไปป่นเลยอ่ะ เย็นนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราเอาพรุ่งนี้อะไรเงี้ย มันจะเน่า เราทำเขาเป็นเชื้อไปเนาะ มาเอาดอกนี้ดีกว่า <laughs> ชะเอ ดอกงามๆแข็งๆนะคะ โอ้ เฮียกำลังง่างนี่ อ่า อันไม่มาหลายวันนะคะ เห็ดออกเยอะมาก แล้วก็เน่าเยอะนะ ข้อดีก็คือมีเชื้อเป็นปีต่อไปเนาะ เนี่ยค่ะ เราก็จะปล่อยเขาเป็นเชื้อไปนะคะ เป็นปีต่อไปนะคะ แต่ถ้าไปป่นตอนเย็นเนี่ย คือเวลาไปป่นไปตำน้ำพริกเนี่ยต้องใช้ดอกแบบเนี้ย มันจะมีกลิ่นหอมนะคะ แต่สำหรับอันเอาไว้เป็นเชื้อนะคะ คือมันก็ข้อดีปีต่อไปอันก็มาเก็บเหมือนเดิมนะคะ อ่า ส่วนเห็ดหอมแป้งนี่อันไม่เอาไปนะคะ บานพะล่อแพร่นะคะ เห็ดหอมเหมือนกันนะคะ คือเห็ดหอมเห็ดลมเหมือนกันค่ะ แต่ดอกเขาบางค่ะเพื่อนๆ คือช่วงนี้เล่นตัวเนาะ <laughs> เห็ดมันเยอะ โอเคค่ะ หากันต่อเนาะ อุ้ยมีแต่ดอกงามๆ เขียวอื้อหืออาหา ยุงหนักเหมือนกันนะคะ แต่อุปกรณ์ก็พร้อมอยู่ นี่ดอกงามๆ โอ้ อันนี้คือ เห็ดปลวกนะคะ ไม่ใช่เห็ดตายเบื่อ <laughs> ดูราก จ๊ะเอ๋ <laughs> รากยาวมากๆเลยค่ะ ฝนตกเมื่อคืนนะคะ ไม่ต้องดึงรากเลยเนาะ ส่วนใบละแห่นะ ปล่อยให้เป็นเชื้อไปเนาะ มีอยู่ดอกเดียวนะคะ <laughs> มีดอกเดียว นี่นี่นี่เจอแล้ว ว้าว ยุงที่นี่ดุมากค่ะเพื่อนๆ <laughs> อันใส่กางเกงขายาวว่าจริงนะ แต่ผ้ามันบางไปนิด กัดทะลุค่ะ กัดทะลุ โดนยุงกัดตูด <laughs> ว้าว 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 จานดาวเทียมนะครับ เนี่ยค่ะ นี่เธอสวยมากๆเลยอันเนี้ย เนี่ย ลักษณะเห็ดไข่ เห็ดหอม เห็ดลม มันจะหลังมันจะเขียวอื้อฮืออย่างเงี้ยค่ะ รู้จักไหมคะ เขียวอื้อฮือ <laughs> ไอ้เขียวเลื่อนๆหน่อยๆนะคะ มีกลิ่นหอมนะ มีกลิ่นหอมเฉพาะนะคะ เอาไปป่น เอาไปคั่วนะคะ อร่อยนะคะเนี่ยค่ะ ส่วนตรงนี้งามแพร่นี่ก็คือเห็ดไตเบื่อนะคะ สวยเนาะ แล้วอันนี้คือเห็ดมะหยัง แต่ด้วยเซนส์อันแล้ว อันว่ามันเป็นเห็ดตายเบื่อนะ เนี่ยค่ะ เพราะว่า เห็นไหม แง่ <laughs> อีตรงเนี้ย เห็นไหม ตายเบื่อแน่ๆ ดอกก็งามงามซะด้วยนะเนี่ย เต็มเลยค่ะ อ่ะส่วน ส่วนตรงนี้เป็นเห็ดหอมเรา ก็แข็งอยู่เด้อ เอาไปเนาะ เห็ดใต้เบื่อเถอะ ดอก ดอกให้เป็นอย่างเงี้ย <laughs> ดำๆนะคะ อันนี้คือเห็ดอะไร มันช่างงามเหลือหลาย แต่อันไม่รู้จักอ่ะ อ๋อ อันนี้อยู่สูง น่าจะมีพิษนะเพื่อนๆ อาจจะกินได้ก็ได้ แล้วมันอาจจะกินไม่ได้ก็ได้นะ เชื่อมันเถอะไม่เอาไปเนาะ ถ่ายรูปไปละกัน <laughs> มันสวยมากเลยค่ะ มันอยู่เป็นดงเลยเนี่ย อ่าเราถ่ายรูปเห็ดไปละกัน เสี่ยงตายได้นะคะ กินเห็ดพิษ โอ้มันคือเห็ดอะไรอ่ะ แล้วมันกินได้ไหมอ่ะ ถ้ามันกินได้เดี๋ยวจะกลับมาเอา แต่ถ้ามันกินไม่ได้ ก็ปล่อยเข้าไปเด้อเต็มเลยนะ แต่อันอ้อมมาตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ กินได้แน่นอนนะคะเนี่ย อันนี้เห็ดตะไคร้นะคะ กินได้แน่นอน <laughs> นี่คือผลงานของอันวันนี้นะคะ อันเดินป่าไม่ทั่วนะคะ ขายังไม่ค่อยมีแรงเยอะเท่าไหร่ <laughs> เอาเก็บพอสนุกสนานพอได้แกงได้ป่นเนาะ ที่เหลือก็ถ้ามันบานเราก็ปล่อยเป็นเชื้อปีหน้าไปนะคะ วันนี้ก็ได้เห็ดโคนมาสองสามดอกค่ะ ที่เหลือก็ได้เป็นเห็ดไข่หรือเห็ดหอมดอกงามๆเนาะ สีแบบเขาเพิ่งดอกใหม่ค่ะ ออกใหม่เขียวอื้อหือรู้จักไหม <laughs> คือดอกเขายังแข็งๆนะคะ แต่ถ้าสีเขียวๆเขาจางไปแล้วนั่นหมายความว่าเขาบานก่อนแล้วนะคะ อันนี้คือบานเมื่อเช้าค่ะ ลักษณะมันก็จะออกเขียวนิดๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ อันพาเข้าป่าใหม่นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ